Since the dawn of time, plants have protected suburbia from the zombies. But now the world has changed. Welcome to Zomburbia.
ศึกสมรภูมิระหว่างพืชพันธุ์และซอมบี้ที่แสนโหดมันฮากลับมาอีกครั้ง ในรูปแบบที่สนุกและสะใจกว่าเดิม Nadz Overview ขอเสนอ Plant versus Zombie Garden Warfare ทู เกม Action มุมมองบุคคลที่ สาม ที่ว่าถึงสงครามหลังบ้านครั้งใหม่ของเหล่าพืชนานาพันธุ์ที่นำทีมโดย Sunflower Pea Shooter และอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่จะต้องปะทะกับการรุกรานของเหล่าซอมบี้ที่มากันเป็นกองทัพ ตัวเกมจะเป็นเกมแบบ multiplayer ที่ให้ผู้เล่นสามารถทำสงครามเล็กๆหลังบ้านและฉากต่างๆที่มีมากมายถึง สิบสอง ฉากด้วยกัน พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์นานาชนิดที่ทั้งรุนแรงและฮาสุดๆ อีกทั้งสามารถยังอัปเกรดหรือปรับแต่งอาวุธให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของสมรภูมิอีกด้วย ล้อเลียนเกมดังๆหลายเกมที่เรียกต่อมฮาและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่าง Mass Effect Titanfall เป็นต้น ร่วมสนุกกับสงครามหลังบ้านที่แสนจะฮากันได้แล้วใน Plant versus Zombie Garden Warfare ทู เกมนี้ครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่